นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับมาในวันที่3ผมสิไล่ต่อๆกันเลยนะครับพอดีว่างปุ๊บแล้วก็ มีของมากน้อยนี่คือไล่เลยนะครับผมขอบคุณเป็นลูกค้าไม่ลูกค้าเก่านะครับผมขอบคุณ ต้องขอโทษลูกค้าที่บ่ทันสินค้านำนะครับผม สถานการณ์ติดต่อนะครับผมเบอร์ 0921374484 นะครับทางร้านบ่มีเก็บปลายทางนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมแจกเสื้อให้อีกนะครับมื้อนี้เดี๋ยวแจกเสื้อให้เป็นช่วงท้ายๆนะครับผม ถ่ายคลิปกันแล้วกันเดี๋ยวแจกเสื้อร่วมสนุกกันเนาะนะครับผมแจกฟรีๆส่งหัวบานฟรีๆนะครับผมเป็นเสื้อลงไห้ลงหน้านะครับผมเป็นเสื้อแขนยาวลงไห้ลงหน้าอาจสีบ่งามแต่ว่าก็ ใส่ขั้นค่ายเขาได้นะครับผมพวกบังแดดได้เนาะ อันนี้ปลั๊กนะครับผมเป็นปลั๊กดีเลย์นะครับผมปลั๊กดีเลย์พิเศษนะครับมีหม้อแปลงด้านในนะครับ พิเศษนะครับมีหม้อแปลงด้านในเลยนะครับผมเนี่ย สุดจัดนะครับผม สุดจัดมากนะครับเป็นปลั๊กดีเลย์ที่มีหม้อแปลงด้านในนะครับปลั๊กผู้ใดเป็นแบบนี้ถือว่าได้ดีเนาะแต่ว่าส่วนมากมันจะว่าเป็นแบบนี้นะครับส่วนมากเนาะสิเป็นแต่กล้องดีเลย์เนาะนะครับผมเป็นกล้องดีเลย์ตัวนี้สิมี หม้อแปลงหน่วงไฟให้เขาพร้อมนะครับหน่วงไฟให้เขาพร้อมตัวนี้มีอยู่3ตัวนะครับผม เบรกเกอร์ใหญ่63แอมป์นะครับผมใหญ่สภาพสวย 90% เลยนะครับปลั๊กด้านหลังเป็นสายไฟเบอร์ 4นะครับผมเนี่ย เบอร์ 4ใหญ่มากนะครับผมเบอร์ 4เนาะมีอยู่3ตัว ตัวละ 1,950 บาทนะครับผมเท่านั้นนะครับผมโอ้คุ้มมากนะราคานี้มีหม้อแปลงนะครับมีหม้อแปลงทุกตัวนะครับนี่ หม้อแปลงไว้ถ่าเลี่ยงพวกนี้นะครับผมพวกหน่วงเวลาดีเลย์นะครับให้มันตัดลงนะปั๊บปั๊บปั๊บนะครับผม คุ้มมากนะครับผม 1,950 บาทนะครับผม ราคานี้ ส่งบวกอีกสัก100 บาทนะครับสวยมากนะครับสภาพเดี๋ยวผมสิ ภาพเบื้องด้านหลังนะครับผม ภาพเบื้องด้านหลังนะครับผมนี่นะครับปลั๊กไฟ ด้านหลังนะครับด้านหลังหัวพีนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม อุปกรณ์โอ้ปลั๊กไฟคือว่าได้แบบหรูหรามากเลยนะครับผมเนี่ย ว่านะครับผม ว่ามันต่อหอดเอียงได้อยู่นี่นะครับผมเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะครับผมโอเคเลยนะครับผมเนี่ยปลั๊ก สวยมากนะครับมีอยู่3ตัวนะครับผม นี่เอาไว้ถ้าใส่พวกโอ้สบายเลยเบรกเกอร์กันไงนะครับผม63แอมป์ นะครับผมมากนะครับผมมา ต่อไปดอกนะครับดอกถ้ำนี่ผมทิ้งทั้งเบิดอยู่10ดอกนะครับ10ดอกมีอยู่4ดอกเป็นรุ่นใหม่4ดอกรุ่นใหม่นะครับผมรุ่นใหม่ก็คือ รุ่นใหม่กับรุ่นเก่ามาเทียบกันได้ดีอันนี้เอา4ดอกนี้ก็แล้วกันครับ4ดอกมีกองครบนะครับ4ดอกมีกองครบเนาะดอกทำ นะครับผมอบอ้อมนะครับผม นี่นะครับผม1,200 วัตต์นะครับผมไว้4นิ้วนะครับผมหน้าหนานะครับนี่นะครับ นี่คือสภาพนะครับผม สภาพดอกมือสองแต่ว่าสภาพ 99% นะครับ สภาพดอกมือสองแต่ว่าสภาพ 99% ไม่นะครับรู้สึกว่ากาวตัวนี้ เขาสิติดมา ให้หนา ให้หลายก็เก่านะครับดอกไม้นะครับผมนี่ นะครับผม มีอยู่4ดอกสภาพนี้เห็นเบิดเลยนะครับผมใช้งานครั้งเดียวนะครับผมลูกค้าเพิ่นเปลี่ยนออกนะครับผม ดอกละ 1,950 บาทนะครับผมไม่รวมส่ง ค่าส่งบวกดอกละ100นะครับผม 1,950 บาทนะครับผมอันนี้คือมี4ดอกเนาะมูนี่นะครับผมรุ่นใหม่เปรียบเทียบรุ่นใหม่ อ่ะรุ่นเก่ากันรุ่นเก่านะครับผมรุ่นเก่าจะเป็นหมวกแบบนี้นะครับรุ่นเก่า ก็หันหน้านะครับนี่รุ่นเก่าจะเป็นหมวกแบบนี้นะครับผมทั่วๆไปที่เราเห็นนี่แหละเป็นหมวกนี่นะครับผม ดอกนี้ก็สภาพสวย6ดอกสวยทุกดอกนะครับหนาเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย คือกันเลยนะครับเดิมๆนะครับผมใช้งานน้อย ดอกละ 1,850 บาทนะครับนี่6ดอกนะครับผมค่าส่งดอกละ100เหมือนกันนะครับผม ผู้ใดเอาไป พิจารณาเบิ่งนะครับผมคุ้มจังเอาไปนะครับผม แพงจริงแต่ว่าได้ไปที่คุณภาพที่ ใหม่มากนะครับผมแพงแต่ว่าได้คุณภาพที่ใหม่มากนะครับผม เฉียดๆก็มือหนึ่งเลยนะครับผมบอกสภาพสวยมากนะครับผมสวยจริงนะครับผมนี่ มี6ดอกนะครับ อันนี้เป็นโปรยูโรเทคนะครับผม18นิ้วไว้5นิ้วนะครับ18นิ้วไว้5นิ้วนะครับโปรยูโรเทคนะครับดอกนี้ผมเคยเอามาขายอยู่นะครับแต่ผมจำว่าผิดน่าจะเป็นพาอาจารย์ทางขอนแก่นนะครับที่ได้ไป นะครับผม18นิ้วไว้5นิ้วนะครับผมผู้ใดมักไว้ไงมักเสียงดูดันกะผมแนะนำเป็นไว้หานะครับผม นี่สเปคมันนะครับผม200วัตต์นะครับผม99 dB 8 โอห์มนะครับไว้5นิ้ว ดอกนี้ เอาดอกละ2,100 บาทนะครับมี2ดอกเดิมๆนะครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับผม เดิมๆเลยไม่เคยซ่อมนะครับสวยๆดอกละ 2,100 บาทผมร่วมส่งให้ฟรีเลยอะนะครับ ร่วมส่งเลยรับเองให้ดอกละ 2,000 นะครับผมรับเองให้ดอกละ 2,000 นะครับผม18นิ้วไว้5นิ้วนะครับผมโปรยูโรเทคนะครับผมมือหนึ่งกับยูดอกละ 3,500 แล้วแต่ร้านนะครับ 3,500 อัพไปพุ่นละนะครับผู้ใดสนใจนะครับผมนี่ โอ้ผมว่าเสียงโอเคนะมันก็คือจัง พวก21 YC Y5 นะครับเสียงต่างกันที่เห็นนะครับผมบอกต่างกันมากนะครับผม ต่างกันจริงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวสินค้าผมส่งอาจจะเป็นมืออื่นนะครับสินค้าส่งพรุ่งนี้หรือว่าอะไรส่งในมือนี้ก็จะส่งให้นะครับผมอ่ะ นะครับเอาเป็น ดอกก็แล้วกันนะครับผม ดอกอ่ะ ดอกล็อตนี่ที่ผมได้มา ผมบอกเลยได้มาสภาพ99% 90% ขึ้นทุกดอกนะครับผม อันนี้เป็นดอกค่านี้นะครับผม12นิ้วนะครับ12นิ้วนะครับเบื้องสภาพนะครับ12นิ้วโครงหล่อเนาะนะครับผมเบื้องสภาพหนาครับ เบื้องสภาพหนานะครับผม แพงจริงครับแต่ว่าคุณได้คุณภาพที่เกือบกับมือหนึ่งเลยนะครับผมใช้งานน้อยทุกตัวเลย นะครับผมอันนี้ค่านี้12นิ้วนะครับผม <coughs> นะครับ ตัวนี้ก็ดอกละ 1,150 บาทนะครับร่วมส่ง 1,150 บาทร่วมส่งให้นะครับผมนี่ ก็แพงนิดๆแต่ว่าได้คุณภาพอ่ะแล้วจะว่าผมว่าโอ้ยขายแพงนะสร้างกับมันสภาพสวยนะครับได้มาสูงนะครับผม ขายของนะผมว่าผมยอมเย่าที่สุดแล้วนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่ สวยนะครับสวยทุกดอกเลยนะครับผม เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง สวยมากนะครับ สวยมาก อ่ะอันนี้เป็นไม้กลองนะครับ ไม้กลองชัวนะครับ ผม ชัวมีจักชิ้น มีอยู่สี่นะครับ ผมหนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้น นะครับกับหมองจับ หมองจับมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับ ผมมาจับ ไม้กลองตัวเดียวไปสัก1,900 บาทรวมส่ง1,800รับเองอ่ะได้หอบกระเป๋าไปนะครับ ไม่กลอง ถามว่าคนถามว่าเอาไปใส่ก็เป็นว่าวได้ว่า ใช้ได้นะครับ ผมใช้ได้ก็เป็นไม้ห้องปกตินี่แหละนะครับ ผม1,900 บาทรวมส่ง1,800ผมรับเอง1,800รับเองได้นะครับ ผมเนี่ยนะครับ ผมพร้อมกระเป๋า สวยๆอันนี้ดอก2เลสนะครับ ผม2เลสมีเดิมทั้งหมด6ดอกนะครับ ผมดอกหนึ่งหมวกรุดนะครับ ดอกหนึ่งหมวกรุดเนาะ เดิมนะครับ ผมเนี่ย เดิมๆทุกดอกเลยนะครับ2ละเอียดนะครับ ผม ดอกละ950 บาทนะครับ ผมรับเอง นะครับค่าส่งเดี๋ยวคุยกันนะครับ ผมค่าส่ง เดี๋ยวคุยกันเนาะนะครับ ผม ดอกละ950 บาทนะครับ ผมรับเองนะครับ ผมเนี่ย เดิมๆเลยนะครับเดิมทุกดอกนะครับเดิมทุกดอกมีดอกนี่แหละหมวกรุดนะครับหมวกรุดแต่ว่ามันเป็นไวแท้นะครับ ผมเนี่ย มีไวแท้นะครับ ไวแท้นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ผมเพราะว่าผมก็ซ่อมดูเปลี่ยนดูครับสองเลนสามเลนนี่เปลี่ยนดูเปลี่ยนบ่อยมากนะครับ ผม นะครับ ผม บ่อยมากนะครับ เดิมทุกดอกนะครับ ผม ต่อไปครับ rack 8U AJ นะครับ ผม rack 8U AJ นะครับ ผมไฟเบอร์นะครับ ผม ไม่มีหม่องแตกนะครับ ผม ไม่มีหม่องแตกนะครับ ผมน็อตนี่ยังกับครบนะครับ ครบหมดเนาะ เอาไปสัก2,000 2,200ร่วมส่ง อ่ะนะครับผม2,200ร่วมส่งไปนะครับผม2,200ร่วมส่งมารับเองให้2,000ถ้วนนะครับ ผมไผเร็วไผก็ได้เนาะในราคานี้นะครับ ผม นี่นะครับ ผมส่งไปเลยนะครับ อันนี้ไฟเพื่อนว่าไฟโมเฟ่นะครับ ผม ไฟโมเฟ่นะครับ ผมเนี่ยผมก็ใส่กระเวที่กับเป็นสไตล์นี้นะครับ มันเป็น LED มันบ่กินไฟนะครับ ความสว่างนะครับ ผมบอกเลยว่าความสว่างนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผม สมัยนี้เป็นยังมุมผมคือเปลี่ยนเป็นสีโลครับ มันแจ้งก็สปอตไลท์นะครับเนี่ยแล้วก็กินไฟหน่อยนะครับ ผม เป็นไฟโมเฟ่นะครับกาสีเป็นแสงสีขาวมัน ในตาหนึ่งมันจะมีแสงเห็นไหมครับ มันจะมีสีขาวกับสีเหลือง เราสามารถกำหนดได้ว่าจะเอาสีไหนออก หรือว่าจะเอาออกพร้อมกันมันก็เป็นนวลนะครับ มีตัวจับนางลานเป็นมีเนียมคนมีเนียมมันวะเนาะ นี่มีเนียมนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อไม่กับตัวละ แบบหนากับประมาณตัวละ300 ถึง 400นะครับผมแถมไปให้เลยนะครับ ผม โมเฟตัวนี้ก็จะอยู่ ตัวละ1,500 บาทนะครับ ผม คล้ายๆว่าลิงก์กับบอร์ดไฟได้นะครับ ผมตั้งรหัสได้คล้ายๆไฟพาเลยนะครับ ผมเนี่ย นะครับผม1,500 บาทนะครับ ผมนี่ไฟโมเฟเนาะเดี๋ยวแสงเรื่องแสง ไฟโมเฟต้องเสียบแสงมึงวะผมว่าเนี่ยจะเดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปเสียบเสียงกันเลย ไป เสียบเสียงมึง เสียบเสียงมึงนะครับผม ไฟโมฟีแบบไหนครับ เนี่ยแหละผมใส่อยู่เวทีกันครับแบบนี้แหละผมใส่อยู่ประมาณ8ตัวมั้งครับ นี่ครับผม ตัวไฟเวทีมันจังหวะยากนะมันนี่ครับทำสปอตไลท์เลย กินไฟหน่อยนะครับแต่ว่าแสงแดดแรงก็สปอตไลท์ นะครับ นี่นะครับผม แกงอีหลีนะครับก่อน เขาตั้งได้นะครับผมตั้งเป็นกระพริบ strobe ได้หมดนะครับผม เนี่ย เป็นที่ได้เนี่ยปลาเป็นที่ได้ครับเป็นจังหวะก็ได้ นี่นะครับผมเห็นเป็นแสงเลยก็ได้นะครับเดี๋ยว ทำเป็นแสงเลยก็ได้เนาะ นี่ อันนี้ออกโคเบิร์ตนะครับผมเบิ่งครับ แรงมากนะครับผมบอกเลยนะครับผม ไฟโมฟีนะครับเอิญเอามี2โคมครับมี2โคม ใช้ได้ปกติสภาพสวยนะครับผมนี่ นี่กับแม่นะครับผม นี่ครับ สวยเลยอ่ะ stand โน้ตนะครับ stand โน้ตนี่มอง ว่างไม่พอ stand โน้ต stand ละ350 บาทนะครับผมบ่รวมส่งแบบหนานะครับผม ค่าส่งก็โอ้ขนาดอีกนะครับผม อ่ะผู้ใดสู่ค่าส่งได้ก็ผมส่งให้นะครับผมบ่เป็นหยัง สภาพขานี่บ่มีหักนะครับผมน็อตอยู่ครบ น็อตทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมสภาพขายังสมบูรณ์อยู่สมบูรณ์เลยแหละนะครับผม stand ละ350 บาทนะครับสภาพใหม่สภาพใหม่ด้วยนะครับผม เนี่ยสภาพใหม่ด้วยเนาะตู้ก็ยังอยู่นะครับผมตู้ ผมลืมบอกไปรีวิวจะห้อนโหลดนะครับเป็นตู้12 นิ้วนะครับผม12 นิ้วฮอนโหลดปากใส่เป็น750ก็ได้ใส่เป็นตอง8ก็ได้นะครับผมปากมันนะครับ ใส่ได้หมดนะครับผมปากนี่นะครับผม กับตอนเปิดเลยอยู่ใบละ1,650มั้งครับเนาะเอาเบิร์ดกะ อาจจะได้ใบละ1,500ก็ได้นะนี่นะครับผมเอาเบิร์ดหรือว่าเอา4ใบขึ้นนี่สิ อาจจะได้ใบละ1,500ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับผมบอกสวยไม่อัตราภูเขา แท้นะครับผม ไม่ต้องพูดถึง นี่ ไม่อัตราภูเขานะครับไม่ต้องพูดถึงเลย มาตรฐานของไม้อัดนะครับผมที่เฮ็ดตู้กัน นะครับผม แท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ มาต่อครับต่อ สายนะครับผม <coughs> สายคลอหรือว่าเป็นคอร์สก็ได้นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8ข้อโอ้แต่ว่าหัวนี่แบบผู้ใดไปหัวตัวนี้คือคุ้มมากเลยครับ หัวนี่ โอ้โหสวยมากหัวนะครับสวย นี่หัวรอบนี้นะครับสมบูรณ์มากเลย สวยๆ นะครับผม เลดพร้อมนะครับเป็นพลาสติกนะครับนี่ เลดหมดเลยประมาณยาวประมาณ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรนี่แหละนะครับ เอาเส้นละนะครับผมเส้นละ650 บาทนะครับผม คุ้มผมบอกเลยว่าคุ้มใครได้ไปนะครับ ว่าเป็นหัวพลาสติกนะครับหัวเหรียญพร้อมนะครับ คุ้ม650 บาทนะครับผมค่าส่งขอ50 บาทแล้วกันเป็น700ไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับผมเอาไปเฮ็ดสายสัญญาณคอร์ดก็ได้นะนี่นะครับผม8ข้อผมนะครับคุ้มจริงๆนะครับผม มาก อ่ะต่อไป EQ นะครับผม EQ สอง band อันนี้สไลด์สั้นเนาะเขาเอิ่นอันนี้สไลด์ยาวนะครับผมไม PE นะครับของแท้นะครับผมสภาพใหม่มากนะครับผมส่วนนะครับผมยังติดยังอยู่ใหม่มาก ตัวนี้เอาไป รับเอง1,500ร่วมทรง1,600นะครับผมหมุนด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม ดูครับสวยมากไหมล่ะ สวยครับซ่อมมือหนึ่งนะครับ ของได้มารอบนี้นะครับ สวยๆนะครับผมตัวนี้ อ่ะตัวนี้ BSS นะครับผม BSS นะครับผมตัวนี้เลย สไลด์ยาวนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็สิมีห้อยเขาเจ้าติดผ่าเตียบเนี่ยนี่ผมรู้สึกว่าเจ้าอาจจะติดแล้วมากไปว่าเป็น L เป็น R จังซี่นะครับ ถ้าแม่นนะ เขาเจ้าย่านลืมนะครับเห็นจังซี่เนาะตัวนี้ก็อยู่ 2,300 บาทรวมส่ง 2,200รับเองนะครับ EQ สไลด์ยาวเลย BSS นะครับผม นี่นะครับผมเนี่ยนะครับผม สวยเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆนะครับ ปึ๊บนี่ สวยๆเลยนะครับผม สวยๆนะ อ่ะตัวนี้ขายครับ <laughs> ตัวนี้ขาย60 60นะครับผมตัวนี้ก็ขายเนาะ เอาไปสัก ตัวนี้เอาไปสัก650ไปนะครับผมบ่รวมส่งนะครับ650เอาไปเลยนะครับโต๊ะนะครับผมไปแต่ว่างมิก ว่างมิกได้ว่างมิกได้นะครับผม ขาไม้ อ่ะขาไม้ครับตัวสมบูรณ์ราคาสภาพงาม ขาไม้ตัวสมบูรณ์เบิ่งครับเบิ่งจากสีเงาๆเลยนะครับผมตัวละ300 300โอ้สภาพสวย สภาพสวยจริงนะครับผม เอาไปตัวละ300นะครับผมเอานะครับผมสภาพมันสวยนะครับผมบ่รวมส่งนะครับผมค่าส่งกับสีมี ค่าส่งมันก็สีเอามันเอาขนาดความยาวนะครับค่าส่ง มีเป็นร้อยนะครับค่าส่งนี่ นะครับผมอ่ะไปรับเด็กกับจังวากันนะครับผมสภาพมันสวยซัมมือหนึ่งนะครับผม นี่สีนะครับผมเงาบ่ล่ะ นะครับนี่อันงามกับว่างามนะครับผมนี่ ตัวละ300นะครับผม ค่าส่งขนาดที่ตัวละ100กว่าละผมว่า อันนี้สภาพดีนะครับมูนี่นะครับ <coughs> อันนี้ก็สภาพ ตัวนี้สภาพ มันจะบ่สมบูรณ์หม่องน็อตมันบ่มีนี่แหละนะครับผมนี่ น็อตตัวนี้ไม่มีเลยไม่มีไม่บ่มีตัวล็อกตัวนี้นะครับนี่ นี่หาใส่เอาสองตัว สองตัวไปสัก สองตัว250นะครับผม บ่รวมส่ง สองตัว250ห้าไผสี่ห้าบางคนเอานี่ไปใส่จังซี่นะครับห้าบางคนเอาตัวหมุนจังซี่ไปใส่นะครับห้าเป็นอะไรได้เนาะ สองตัว250นะครับผม นี่สองตัวขาใหม่ตัวนี้สองตัวนี้ไม่สมบูรณ์ นะครับผมหาน็อตใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับนะครับผม ถ้าได้นะครับผมจัดเลยอ่ะสายนะครับ สายนะครับผมสายพร้อมหัวสเปคอนเนาะ นะครับผม สาย VTT นี่แหละผมว่าน่าจะใช่นะครับ ใช้เป็นลำโพงได้เนาะอ่ะ8 เมตรคู่นี้นะครับ8 เมตรอันนี้2คูณ1.0 ตัวนี้เอาไป มันเสียหน่อยนะครับ2คูณ 1.08 เมตร คู่นี้เอาไปสัก250รวมส่ง250รวมส่ง อันนี้11เมตร เบอร์2คูณ 1.5 นะครับผมตัวนี้เอาไป350รวมส่งนะครับผม3หารวมส่งนะครับผม11เมตรนะครับตัวนี้เนาะ นะครับ อ่ะตัวนี้13เมตร13เมตร2คูณ 1.5 คือกันนะครับผม2คูณ 1.5 เหมือนกันไหมใช่ครับ ตัวนี้เอาไป ตัวนี้350ตัวนี้เอาไป400 450รวมส่งนะครับผมนะครับ เป็นคู่นะครับว่ามันเป็นเศษเป็นคู่นะครับได้ไปเป็นคู่นะครับที่ผมบอกไปเป็นคู่เลย อ่ะตัวนี้เบอร์ใหญ่ขึ้นมา16เมตร2คูณ 2.5 นะครับผมตัวนี้ เอาไป550รวมส่งนะครับผมคู่นี้ เบอร์ใหญ่นะครับ2คูณ 2.5 นะครับผมเบอร์ใหญ่นะครับผม อันนี้สาย อันนี้ไม่ใช่สายรวมเนาะเป็นสาย พวกเสียบคอเสียบเอียงได้นี่แหละนะครับผมนี่ แค่ว่าสายมันยาวพอๆกันนะครับผม11เส้นนะครับ11เส้นใช้งานได้ปกติหัวกะ บางหัวกะสวยๆอย่างนี้เลยครับบางหัวกะเก่าๆอ่ะขาเข้ากันไป ตัวนี้11เส้นเอาไปสัก650ร่วมทรง11เส้นใช้งานได้ทุกเส้นนะครับใช้งานได้ทุกเส้นนี่สิหัวสียังดีนะครับนี่ นี่สิยังดีใช้งานได้ทุกเส้นนะครับเป็นสายสเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับเป็นสายสเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ครบๆเลยนะครับผมอ่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแจกเสื้อตัวหนึ่ง แจกเสื้อหนึ่งตัว แจกเสื้อหนึ่งตัวเอาสีได้ดีป่ะนี่ อ่ะสีเขียวก็แล้วกัน มีตัวเดียวนะครับเอาสีเขียวก็แล้วกันครับสวยๆเลย เสียลงไห้ลงหน้าก็แล้วกันนะครับสีเขียวเอาคำถามง่ายๆเลย คำถามง่ายๆนะครับ งานล่าสุดที่ผมเล่นนี่ อยู่บ้านใดนะครับ ล่าสุดนะครับผมเคยบอกอยู่ผมเคยบอก อยู่ว่าเล่นบ้านใดนะครับผมนี่งานล่าสุดที่ผมเล่นนะครับเล่นงานนะครับผม ล่าสุดผมเล่นนะเอากรอบง่ายๆเลยผมเล่นล่าสุดเลยวันที่27นะครับล่าสุดเลยอ่ะลองตอบมาเบิ่งคอมเมนต์เดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ